เอาซิมซิมซิม เป็นยังไงสมดีป่ะ ได้การเลยป่ะ
เยี่ยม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 
เข้าไปกินเข้าไป
ถือก็หมูพุ่นอ่ะ
เอ้ยเอาสดสดสดไอ้ เชฟจอยกระทะสอดครับ บ่เอาไปน่วยบ่
มื้อแรงก็สิสังสรรค์เป่าหีบตัวมื้อแรง
คืออยู่เผาป่าเนาะ อยู่หมู่หนึงนี่ละ สิมากินข้าวหมู่เก่าดอกซั่น
มาโหลดค่ะหมูเก่า
คนละหน่วยเลยครับคนละหน่วย
คนละหน่วยกับช้าง สิบ่ให้กินน้ำอยู่บ่มากก็เด้ เออคือแน่เว้ยผู้ใหญ่บ้านเว้า
แล้วล่ะก็กูปูเฮามาแม่
ตัวนี้เจ้าจับได้บ่นี่ ปะโถคักแท้วะ แม่นว่าซั่นบ่อยากอายเว้าแท้แม่นเจ้าของได้แท้บ่เนาะปลาคอใหญ่นี่ ปะโถคือหมานแท้วะ
ปัญญาปัญญาเป็นผู้จีไปเลิศเป็นผู้จัก
โอ้ยเบิ่งดูพี่น้องปลาคอใหญ่บืน บืนมาแต่ไสนี่ <laughs> คือตัวใหญ่แท้ตัวนี้
เอาลูกมันสิครบคือมันสิส่งแล้ว
มึงดูปลาคอบืนครับมือนี่ บืนกับบืนขึ้นมาโคกได้นี่มึงดู อ๋อ
กำลังไปกำลังไป
ยังไงสิแหกตายข้านี่เอาไปใส่น้ำแม่
เอ้ย
กล้ามแม่
ต้มปลาครับ
ว่าโทษกูฟดขัดถึงหัวหน้าแม่วัวอยู่
เจ้าวะเดือดบุบบุบอยู่เนี่ย คักคักคัก เทั้งต้มปลา เทั้งปิ้งปลา มามือนี้ปิ้งปลาครับ เนี่ย ปิ้งปลาไหลนะครับ กีปลาลาดนะครับ ปิ้งปลาคอนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ ปลาคอปิ้งปลาลาดนะครับนี่ ปิ้งปลาลาดเจียวนะครับนู่น อันนี้ปิ้งปลาไหลครับ โอ้ย ปิ้งปลาไหลครับนี่
ข้างปลามันขี่รถมาโลด
เบิ่งดู พลิกแล้วพลิกแล้ว
มันเป็นเขตของแต่เฮาอยู่แล้ว
ครับครับเขตของเจ้าอยู่นั่นล่ะ
เออ
แต่ถามมันก่อนแต่ถามผู้บังคับบัญชาก่อน
ตะกอน ตะกอนตะกอนมันคือเก่าดอกถ้าเป็นเขตสบายเลยเฮาจับกันนี่เนี่ย จับกันนี่
นี่ครับปิ้งปลาไหลนะครับ ปิ้งปลาขาวนะครับ โอ้ยปั้นดอกไงน้ำขี้มือไหมต้นมันเสียบไหม <laughs> ปั้นดอกนี่ดูนี่
ว่าผู้หญิงที่บ่กินน้ำมาซั่นพญเดียนว่า
ฮะขัวสุกเคยซุ่มบ่กินน้ำ
มาได้เสียของไว้ขวา
ไว้ขวานบ่เนี่ย
เผาบอกว่าไปใส่ใจ ใช้เผาบอกว่าไปใส่มึงไม่กู
ขั้นขั้นครับนี่ยายเดือนกำลังขั้น อันสิก้อยปลาโอ้ยมันก็แดดเลยหาย เนี่ย มึงเนี่ยบ่เห็นฮอดอันนี้
เสียงบังบังเสียงบังเสียง
เออ บ่แล้วปั้นปั้นครับมือนี่ก้อยปลา สูบ สูบปลาครับ ไอ้กึบหูหลันเกาะ ไอ้ คักปะ ได้การ
วาอยู่
โอ้โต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 ว่าสัตว์
รถผู้ใดคันนี่
ผู้อื่นกินน้ำได้ไหมล่ะกินได้เจ้าของ
อันนี้ไปจักหน่อยครับ
นี่ครับไฟแม่ครัว
ฮะ โอ้เอามาน้ำแน่ว่าซั่นเดี๋ยว
เอ้า มาแต่ไสไอ้ ฮะมาแต่ในห้วยบ่ มาเฮ็ดหยัง
โอ้ยมาเกี่ยวสูบปลา
มาสูบปลาใส่แนวใดเจ้า
เอาเอาค้างไว้ได้พุ่น
เอาค้างไว้เด้อพุ่น
งานว่าเอาขึ้นมา นี่แหละครับพุ่นเอาขึ้นมาก่อนนี่นี่นี่หม้อนี่
เฮ้ย นั่นบ่
แม่น
นี่บ่หมอใหญ่ๆนี่บ่
แม่นครับ
เอาซาเล้งออกจากบาท
อุ้ยมาซิมให้แน่ไอ้ มาซิมซิมซิมให้แน่
ถอยคือเดินนาพ่อใหญ่
ห่อนบ่ล่ะ
โอ้ยปกตะโดนแล้ว
โอ้นี่
เอาซิมซิมซิม เป็นจังไดสมดีป่ะ ได้การเลยบ่
เยี่ยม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  นะครับบักฮุงกำลังตำโหบัดนี้
โอ้ยเรียบร้อยก้อยปลา
ผักกำลังซอย มาครับนี่โอ้
นี่ของแท้ครับตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งเฮิมนะ คักแท้
ปลาน้ำกันครับผม
ผู้ใดบ่แซ่บ
ๆไปหาหมอแม่นถูกต้องแล้ว
ป่วยได้จังไปหาหมอกันกินข้าวแซ่บ
แซ่บบ่ครับแซ่บคือหมูยกโป้วะ
สุดยอด
ไม่ลืม
ตักใส่ได้แต่ว่าจะตักออก
มันแหงอยู่ในตมหมดตัว
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อ
ว่างหอยรถก็มีเด้อหมูยังว่าอิ่มอยู่ว่าซั่น
ต้มปลา
เป็นไงเนี่ยเล็ก
โอ้แน่นอนแน่นอน
แน่นอน
เป็นจังไดอันเที่ยวเพิ่นมาหาว่าธรรมดาเด้นี่อันย้อนพ้นทางน้องเปล่าพุ่น
เออ
ตั้งพุ่น
มามากินเขาวนะครับได้
ได้ป่ะ ตัว
อะไร
เอา
กินอยู่
เข้าไปกินเข้าไป
ถือก็หมูพุ่นอ่ะ
เอ้ย
แดงเปล่าบ่
จอยจับแน่นี่
เอาสดสดสด
บ่
เอ้ยมึงดูครับตอนแบบไง
เมาเด้ไปบ่ได้ดิเดี๋ยวแล้วบ่
ครับ
ได้เบิ่งว่าน้ำอยู่บ่
เอาเงี้ยนกเทพกรึบ เงากินข้าวเสียบจัดไป เอาสดสดสดไอ้
ปลาจะออก
เชฟจอยกระทะสอดครับ เอ้ง อีปูอีปู ไต้บึ้นๆเด้อพี่ครับมึงดู โอ้ยเท่ทิมกับพ้องกัน มันหลายหลาย นี่เนี่ย
เดี๋ยวไปใส่ยังทางสีสิเอาทางสีไหม
ว้ากะดิเทใส่อันนั้นตัวบาดนี่ไอ้บอกไต้บึ้นๆนี่เนาะมึงเนี่ย เออ หมดไป
พอแล้วพอแล้ว ไปยังไรเถอะ
เอาที่เอาไปล้างเนี่ยเอาด้วย
อุ้ย โอ้โหมาปล่อยสองถุงเลยสองกิโลเลยนี่ <laughs> หลายครับ
เนี่ยครับ
เนี่ยอีกตัวหนึ่ง
โอ้พระราชินีนี่
ปูพระราชินีตัวแม่นี่ตัวมันมัน
เออมัน เอาบ่